ต่อมานะครับจะเป็นตัว AC meter นะครับ ก็สังเกตง่ายๆเราจะให้เป็นตัวบล็อกนะครับใส่ หลอดไฟนะครับ กับตัวปลั๊กนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด AC meter นะครับ การใช้งานการต่อทดสอบนะครับว่า ดีหรือไม่ดีนะครับ การเช็คเซนเซอร์ก็ ง่ายๆครับเหมือนเดิม ฝั่งนี้จะเหมือนกับตัว ดี ซี เลยนะครับ ก็คือจะมีตัว connector หก pin นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สายครับ อ่า ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ A กับ B นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นตัวบล็อก หลอดไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊ก AC นะครับ พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือ ฝั่งฝั่งนี้นะครับ จะมีเป็นตัวหางปลานะครับ เปลือยไว้อยู่สองตัวนะครับ เอาไว้ต่ออะไรนะครับโอเค มาดูการต่อกันเลยนะครับ ก็การเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ connector หก pin นะครับ เสียบที่หก pin เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตัว ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ เหมือนเดิมน้ำเงินคือ A นะครับ เหลืองคือ B นะครับ ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ไขควงหมุนใส่นะครับ ทางที่ดีนะครับ อยากจะแนะนำให้ หานะครับไขควงอันเล็ก ครับเตรียมไว้สักหนึ่งอันนะครับ จะได้สะดวกต่อการต่อใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ ก็ เมื่อกี้ที่ให้ดูสายหางปลาสองเส้นต่อยังไงใช่ไหมครับ สองตัวเนี่ยเราจะไปต่อกับ output relay นะครับ ต่อที่ไหนใช่ไหมครับ นี่เลยครับ เรามาดูตรงนี้ เราจะเห็นคำว่า เอ็น โอ นะครับ กับ com นะครับสองตัวนี้จะเป็นต่อ กับตัว output relay นะครับ ที่จริงในชุด ทดลองของเราครับ เราจะใส่เป็น label ไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ เอ็น โอ กับ com นะครับ ก็ให้ถอด connector ออกมาก่อน อ้ออย่าลืมนะครับ การต่อ การต่ออุปกรณ์นะครับ ทุกตัวนะครับ ให้ถอด แรงจ่ายไฟออกก่อนนะครับ คือถอดตัวบอร์ดนี้ออกก่อน แล้วค่อยต่อนะครับ เป็นการ save บอร์ดไปในตัวนะครับ ก็ถอดออกมาปุ๊บแล้วก็ต่อครับ แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ โอเค ก็เสียบนะครับในรูนี้เลยปึ๊บ ส่วนบล็อกตัวนี้ครับ ให้เอาไขควงไฟเช็คไฟนะครับ สีเหลืองนะครับที่เราแถมไปให้ก็ขันได้เลยนะครับ พอดีเลยปึ๊บ ข้อควรระวังนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ต่อกับไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ให้มีความระมัดระวังหน่อยนะครับ ในการ ต่อใช้งานนะครับ อย่าให้ช็อตกันเด็ดขาดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าที่เดิมเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็นำสายนะครับ เสียบก่อนตรงนี้ เดี๋ยวการทดลองนะครับ เราจะอัปโหลดโปรแกรมแล้วก็ ค่อยเสียบปลั๊กนะครับ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับชุดตัวอุปกรณ์ AC meter นะครับ ค่อนข้างจะอันตรายมากนะครับ เพราะว่าเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ กระแสสลับนะครับ ก็คือสามารถดูดทุกคนได้นะครับ ก็ไฟดูดก็รู้ๆกันอยู่ว่าถ้าไฟ สองร้อยยี่สิบ ดูดก็จะ เจ็บปวดไม่ใช่น้อยนะครับ ทางที่ดีนะครับให้หาถ้ามีเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ เอามาลองดีกว่า ลองข้างใต้บอร์ดตัวนี้ครับ ก่อนทดลองนะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเองไปด้วยนะครับ แล้วก็ save ตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดตัวอย่างแล้วก็ถ้าถ้าหากเสียบปลั๊กแล้วอ่ะมันจะขึ้นหน้าตายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
โอเคนะครับ หากใครที่ต่อเซนเซอร์หรือต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ก็ รบกวนเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าต่อถูกต้องนะครับ เพราะว่า เรา จะยุ่งกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วนะซึ่งเป็นกระแสสลับนะครับ ซึ่งอาจจะช็อตนะครับตัวบอร์ดเองหรือตัวบุคคลเองด้วยนะครับ ก็ แนะนำให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็ หากใครที่ชัวร์แล้วนะครับ ก็ มาเปิดโปรแกรม ตัวอย่างในการ test กันเลยดีกว่านะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ example นะครับ แล้วก็ ไปที่ พี แซด จี เอ็ม นะครับ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์หนึ่งหก นะครับ เราจะใช้ คำสั่งหรือตัวอย่างที่ชื่อว่า search address นะครับ คำสั่งตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ดึง address ครับของตัว เซนเซอร์เองนะครับ ว่าอยู่ address ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้กด verify หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อขึ้นแบบนี้ก็คือว่า complete นะครับ ก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ
ยังไม่เห็นอะไรขึ้น
โอเคครับ เมื่ออัปโหลด complete เนี่ยครับ ก็ ตรง
การเสียบ
ตัวบอร์ดนะครับ ก็จะ มี รีเลย์ทำงานนะครับ ก็รีเลย์ก็จะ
เสร็จแล้วนะครับ
ลั่นขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมกับไฟสีแดงติดนะครับ
reset หนึ่ง
ก็ให้ไปที่ แว่นขยายครับ ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นอะไรขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบ
เสียบ
สองร้อยยี่สิบ นะครับ
off
ทำการเสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ เลยครับปึ๊บ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะครับ หนึ่ง success นะครับ
โอเค
info address หนึ่งครับแสดงว่า
เสียบเสร็จแล้วนะครับ ให้กด
address ตัวนี้นะครับ เป็น address ที่หนึ่งนะครับ
รีเซ็ตหนึ่งครั้งครับ
อยู่นะครับ หากใครที่ ทดลองแล้วได้แบบนี้นะครับ
โอเค
แสดงว่า
เราจะเห็นคำว่า the address of
เสร็จ
this
สมบูรณ์
P Z E M นะครับขีดศูนย์หนึ่งหกนะครับ
อะไรนะครับ
หนึ่ง success นะครับ in full address หนึ่งนะครับ แสดงว่า address ตัวนี้นะครับ เป็น address ที่หนึ่งนะครับ หรือเครื่องที่หนึ่งนั่นเองนะครับ หากใครที่ ทดลองแล้วได้แบบนี้นะครับ แสดงว่า เซนเซอร์ AC meter นะครับ ก็ เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการเสียหายใดๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นการ test AC meter นะครับ